สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เออ มื้อนี้ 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 มื้อสันวันดี สีสีสี เฮ็ดสึกทางบ่อืม ขอเฮ็ดเพิ่มผมทรงนี้ได้มื้อนี้ สีสีสี มื้อนี้ มื้อสันวันดี เดี๋ยวนี้โทรศัพท์นี่เข้าเป๊ะเลยก็บ่ได้เด้พี่น้อง เข้าเป๊ะเลยก็ไม่ได้เด้ ต้องกดเข้าหาเด้เดี๋ยวนี้ คันหัว
แนะนำตัวกันหน่อยลูก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวค่ะ สาวกาฬสินธุ์นะคะเด้อ คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมก็ ไลฟ์สดทุกวันค่ะ มายังพี่น้องมายัง มายังคะมายังคะ แปดโมง <laughs> คักบ่มื้อเจ้าว่างยามใดขึ้นไลฟ์ยามนั้นแปดโมง บ่เป็นหยังความสะดวกของเฮาเนาะพี่น้อง ความสะดวกของเราเราว่างตอนไหนเราก็ขึ้น ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามา กราบขอบพระคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนกัน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ใครนอกเข้ามาคนแรก ขอบคุณมากๆ พี่น้อง ว่าสิเฮ็ดคลิปไปเก็บบักสตรอเบอรี่ ก็บ่ได้ไปเด้เป็นหยังฮู้บ่ มันเบิดละมั้งเบิดสตรอเบอรี่ละมั้งช่วงนั้นนั่นบักสตรอเบอรี่กำลังสุก บัดนี้อัน ฝนอากาศมันบ่ดีฝนมันตก สงสัยเบิดฤดูกาลแล้วล่ะ เพราะว่ากลับบ้านไปกลับไปเที่ยวเมืองไทยก็สิบมื้อแล้วก็สิเบิดเบิดนั่นล่ะ คือสิบ่มีแล้วล่ะอัน สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ เบิดฤดูกาลนั่นล่ะต่อไปก็สิแม่นฤดูกาลเห็ด ฤดูกาลเห็ดเนาะ ฤดูกาลไปเก็บเห็ด สิไปอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าเบิ่งก่อน ว่าอัน มันสิมีให้เราเก็บบ่เห็ด คันมีก็สิไป ไปเก็บเห็ดเนาะ สวัสดีนะคะ คือเก่าแล้วพี่น้องกินกาแฟยามมื้อเช้า ทักทายพูดคุยเนาะผู้ใดว่างก็มามาคุยมาทักทายกัน ขึ้นบ่ตรงเวลาเป๊ะๆเด้อพี่น้องสาวกาฬสินธุ์เอาแต่ความสะดวกของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดว่างก็มาเนาะ ผู้ใดบ่ทันว่างก็บ่เป็นหยังผู้ใดว่างอยากมาคุยมาเล่นนำก็มา อิหยังวะโทรศัพท์ สี่นาทีผ่านไป ยังบ่ทันมีผู้แวะเวียนมาอยู่บ่จ้ะพี่น้องจ้ะ มีไปน้อหมู่เจ้า หมู่เจ้าเดาดาก <laughs> เว้าม่วนเด้อเว้าม่วน อย่าอย่าถือสาเด้อมันหนัก ลางเที่ยก็เว้า ทะลึ่งตึงตังแหน่ก็บ่มีหยังดอก เว้าม่วนเว้าหัว สร้างความสุขพี่น้องจ๋า สร้างความสุขให้ตัวเอง บ่ต้องไปหยังมากมายมักเฮ็ด YouTube ก็เฮ็ด YouTube มักไลฟ์สดก็ไลฟ์สดมักแต่งตัวสวยๆขึ้นมานั่งเว้าหน้าจอก็เฮ็ดไปโลดพี่น้อง ความสุขเราคือผู้สร้าง ชอบแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นพี่น้องจ๋า มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นโอ้ยน้องข้อยก็จะมาอยากนำอัน อันนี้แท้น้อ ยากนำโทรศัพท์แท้น้อพี่น้อง เวลาเราสิเปลี่ยนช่องเปลี่ยนหยังจะมาเปลี่ยนยากเป็นแค้น หลังบ้าน สิล่ะ ซื้อโทรศัพท์บ่อันนั้น ก็ว่ามันถูกนี่ล่ะก็เลยซื้อ <laughs> ก็ย้อนว่ามันถูกนี่ล่ะพี่น้องยี่ห้อมันก็มีอยู่เด้บ่แม่นบ่มีเด้ เป็นหยังคือซ่าแท้ยายเอ่ยชื่อยี่ห้อเด้อ ดังเด้แม่นบ่ อุตส่าห์ซื้อมาบ่คันโดนอยู่ อย่าให้เอ่ยชื่อยี่ห้อเด้อดังเปี้ยงเลยเด้ คนสิลังไปซื้อนำบ่แม่นหยังดอก ขอบคุณทั้งสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้องจ๋าขอบคุณทั้งสี่ล้านดวงใจเนาะ ขอบคุณทั้งสี่ล้านดวงใจที่เข้ามา แม่นอีหยังแน่ละเนาะเนาะ ฟังเสียงฟ้าฮ้องเปียงเปิดปองประตูเข็น สาวกาฬสินธุ์นอนคอยสิจ้อยตายแต่คอยสู้ อีหยังวะคืออัปโหลดบ่ได้เนาะอันนี้ของคอยเนาะ พี่น้องข่อยไลฟ์สดไปแล้วมันเป็นหยังคืออัปโหลดบ่ได้เอา เดี๋ยวเด้อข่อยเบิ่งก่อน เมื่อวานวันที่เท่าไหร่วันที่สิบเจ็ด วันนี้วันที่สิบแปดบ่พี่น้อง เออได้อยู่เนาะข่อยก็ได้ ขอบคุณทั้งสี่ล้านดวงใจนะคะขอบคุณมากมายเนาะเข้ามาแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ อยากถามอยากเว้าอยากคุยเรื่องหยังกะ ลงมาคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อมาทักทายพูดคุยกับสาวกาฬสินธุ์เด้อถ้าบ่รังเกียจเนาะ ถ้าบ่รังเกียจสาวกาฬสินธุ์ก็ลงมาคุยนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ถามข่าวถามข่าวอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่บ่ว่าซั่นที่จริงแล้วข้อยก็อยากเป็นดีเจเปิดเพลงเปิดหยังเว้าไปนำพุ่นเด้ข้อยม่วนไปจังซั่นแต่ว่า มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องลางเพลงมันติดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เพิ่น ก็เลยเฮ็ดบ่ได้มันก็มีผลต่อช่อง ก็เลยได้แต่แต่งตัวสวยๆขึ้นมานั่งเว้านำหมู่เจ้านี่ล่ะ สวยบ่สวยข้อยก็ย่องเจ้าของเด้พี่น้อง เจ้าของมาย่องเจ้าของผู้ใดสิย่องแม่นบ่อืม คนเฮามันก็ย่องเจ้าของเองล่ะแรกๆมันก็ ให้กำลังใจเจ้าของก่อนแล้วเนาะพี่น้องเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขเฮ็ดให้เจ้าของแฮปปี้แล้วก็จัง ค่อยไปบอกให้กำลังใจผู้อื่นได้แม่นบ่พี่น้อง คนเฮาถ้าตราบใดที่ทำให้ตัวเองมีความสุขยังไม่ได้หรือว่า รู้จักรักตัวเองบ่เป็นหรือว่าให้กำลังใจเจ้าของบ่ทันเป็นนี่เฮาสิไปให้กำลังใจผู้อื่นได้จั่งใดแม่นบ่พี่น้อง ขั้นแรกเฮาก็เยียวยาเจ้าของนี่ละให้กำลังใจเจ้าของให้ความสุขเจ้าของนี่ละพี่น้อง ในเมื่อเราสุขล้นเราสุขเต็มเราสุขอิ่มเราสุขไม่รู้จะสุขยังไง เฮาเหลือสุขหลายมีความสุขหลายสร้างความสุขสร้างความอันนั้นให้เจ้าของอี เอ็มอิ่มแล้วเฮาก็จังสิคอยแบ่งปันได้หมู่เจ้าว่าบ่ คันตราบใดเจ้าของยังบ่ทันได้มีความสุขยังบ่ทันมีนั่นคิดสิไปอยากส่งกำลังใจให้ผู้อื่นไปปลอบใจผู้อื่นโอ้ยมันบ่แม่นพี่น้องมันมันเป็นไปไม่ได้ ขนาดตัวเราเองเรายังทำให้ตัวเรามีความสุขไม่ได้แล้วเราจะไปนั่นใครได้เนาะแม่นบ่พี่เจ้า ขอบคุณหลายเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดว่างก็ลงมาคุยได้จ้ะเด้อลงมาคุยเนาะ ลงมาคุยลงมาทักทายได้นะคะ แต่ว่าที่แน่ๆก็มีคนหนึ่งแหละบ่รู้ว่าผู้ใดมาให้กำลังใจตลอด ขอบคุณหลายๆเด้อที่ยังฮักยังแพงเนาะมาให้กำลังใจพี่สาวกาฬสินธุ์ตลอดเลยบ่ฮู้คือกันพลังเงียบมั้ง พลังเงียบแม่นบ่ พลังใจพลังเงียบแม่นบ่ ขอบคุณหลายๆเด้อถึงสิเป็นพลังใจพลังเงียบ พี่สาวกาฬสินธุ์ก็ขอบคุณมากมายเนาะ ที่มาให้กำลังใจถึงบ่มาคอมเมนต์ก็บ่เป็นหยังก็ขอบคุณคือเก่าเนาะ พี่สาวกาฬสินธุ์ก็ขอบคุณเหมือนเดิม ขอบคุณเหมือนเดิม ขอบคุณทั้งสี่ล้านดวงใจที่เข้ามา ฟังเพลงบ่ ฟังเสียงพิณบ่มือเจ้า ขอบคุณ ใส่แว่นหนาเตอะคือเก่าเพราะว่ามันมองบ่เห็น มองบ่เห็นหุง เออเฮ็ดผมทรงนี่ก็โอเคเด็ดละสีแดงๆข้างหน้าต้องใส่สิได้ไปย้อมอีกแล้วมั้ง สิได้ซื้อซื้อสีไปย้อมผมแล้วมั้ง ผมสั้นนี่มันต้องมีไฮไลท์เนาะ ต้องมีไฮไลท์ต้องมีสไตล์แต่ถ้าบ่มีไฮไลท์บ่มีสไตล์เบิ่งแล้วมันก็บ่ค่อยอันนี้ ทรงผมทรงผมก็มีส่วนเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดทรงผมออกมางามก็เฮ็ดให้เฮาดูดี ทรงผมตรงกับใบหน้า อันนี้ก็คือการสร้างความสุขให้เจ้าของอีกอย่างหนึ่ง ตัดผมให้เหมาะกับใบหน้าเจ้าของออกมาบัดคันคนอื่นเห็นก็สิว่าโอ้ ผมสวย มันก็มีส่วนเด้อ บางเที่ยคนผู้งามไปตัดผมทรงขี้ร้ายเบิ่งออกมามันก็บ่งามเด้พี่น้อง บางทีบางเที่ยทรงผอกทรงผมก็มีส่วนกัน ถ้าแป้งแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาก็คือกันพี่น้อง คันเฮาปล่อยหลายเฮาอันนี้หลายมันก็ มันก็บ่เป็นตาเบิ่งก็คือต้นไม้นั่นล่ะ คันเฮาขยันใส่ปุ๋ยพรวนดิน ให้น้ำให้ปุ๋ยมันก็ขึ้นมางามสดชื่นมันก็เป็นตาเบิ่งคันเฮาบ่ใส่ใจมันแบบธรรมชาติลางเที่ยมันก็ งามธรรมชาติอยู่แต่ว่ามันก็ธรรมชาติเกินจังซี่นะ มันบ่ได้ธรรมชาติแบบว่า <laughs> โอ้ยพี่น้องข่อยเบิ่งเกี่ยวกับก็ยังหนาสีไข่ๆอยู่คุณรัฐคนฝากซี่มาอีกแล้วขอบคุณหลายๆเด้อคนรัฐ <laughs> ข่อยว่าแล้วข่อยนั่งจมไปจมมาเจ้าต้องมาหาข่อย เพราะว่าข่อยขึ้นฮอดเหมือนคนคุยอยู่ ว่าต้องมีคนเขามาคุยนำข่อยเด้อว่าซั่นเจ้าเฮ็ดหยังมื้อนี้คุณรัฐเฮ็ดหยังน้อไปไสมาไส เฮ็ดงานอยู่บ่คือจังใด กินแซ่บนอนหลับอยู่เนาะ มามามาเขียนคอมเมนต์มาคุยกัน เห็นเขาเจ้าตำมะฮุงแล้วข่อยก็อยากเบิ่งแน่คุณ ปานมะฮุงจวดจวดจวดเอาตำจวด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  โอ้ยแซ่บจากเว้ามาน้ำลายไหล กินยำได้แซ่บยำนั่นตำมะฮุงนี่เว้าซื่อๆเถอะ แม่นแท้ใส่ปลาแดกอันที่เฮามักเนาะ พุ่นน่ะหนึ่งปลาตำบักหุ่งหนึ่งปลาหนึ่งปลานิ่นนอนเว้นกำลังตื่นเอาซะมาสบายแห้งเห็นเนาะบานนี้เพิ่นกินบ่หนึ่งปลาพุ่นน่ะ นอนเว้นกำลังตื่นโอ้ยชีวิตนี้อันไหนจะสบายเนาะนี่ล่ะเขาเอิ้นสร้างความสุขให้เจ้าของเบียกบ่มีก็นอนเว้นตัวเนาะเฮ้ยถูกต้องเลยเจ้าเฮ็ดถูกต้องเป๊ะเลยเอามากินกาแฟ เบียกบ่มีก็นอนเว้นถูกต้องเลยนี่แหละเขาเรียกสร้างความสุขให้ตัวเองแม่นบ่ เวลาพักผ่อนเฮาก็ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ บ่คันได้เฮ็ดเวียกเฮาก็นอนเว้นเอาพลังงานดีๆตัวเนาะนอนตื่นขึ้นชีวิตก็ตื่นขึ้นก็ชีวิตชีวาแม่นบ่ก็มี พละกำลังแรงกาย พละกำลังแรงกายแรงใจสู้งานต่อไปเนาะ ขอบคุณเด้อที่ลงมาคุยนำ โอ้ยเห็นเขาเจ้ากินต้มบักหอยหน้ากับน้ำลายไหลอีกละบาดนี้เบิ่งเนี่ย ต้มบักหอยหน้าราดแจ่ว พุ่นน่ะ ต้มบักหอยหน้าราดแจ่ว โอ้ยน้ำลายแตก พุ่นน่ะ อืมกินน้ำในสาวกินน้ำเนี่ย แต่แสบแห้ง คอยไปเรียนเมืองไทยบางหันคอยก็ไปจิ้มบักหอยจูบคือกันล่ะแต่ว่าคอยเฮ็ดคลิปคอยถ่ายแล้วมันมืด ถ้าจิ้มบักหอยจูบอู้แซ่บเด้กับตำบักหุ่งบัดนี้ ข้อยบ่ได้เอาขากล้องไปบัดมันตั้งกล้องบ่ดีมันมืดมันบ่แจ่มเสียดายอยู่ บ่ได้เอามาลงคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่ง โอ้โดนนะเด้บ่ได้กินบักหอยสดบักกันหอยจูบน่ะ มีแต่หัวใหญ่ๆเพิ่นต้มดีอยู่แม่ค้าน่ะคนไทบ้านขอนแก่นเฮาไทเมืองขอนแก่น เล่ามาขายส้มตำอยู่อั่น แถวอั่น แถวสมุทรปราการ แซ่บกันยังวะ เฮาตำแซ่บอยู่ตำแบบบ้านๆเฮาแบบว่ารสชาติอัน บ่ต้องเครื่องปรุงอีหยังหลายแหมเราก็ตำจ๊อกๆๆๆแล้วก็มาให้ห้วยซั่นดอก กินก็แซ่บของเรากินเบิดกี่เห็นแล้วพี่น้อง มื้อเช้าไปตัดหญ้าอยู่นาก็เลยนอนเล่น นอนไปเล่น เลยหลับเลยว่าซั่น <laughs> เพิ่นเฮ็ดเวียกหลายเพิ่นก็เมื่อยแล้วเนาะไปตัดหญ้าให้งัวบ่แสดงว่าเลี้ยงงัวเด้อนี่เด้อหั่นไปตัดหญ้านี่ แสดงว่าอัน มีฟาร์มงัวเด้อคุณรัฐนี่เลี้ยงงัวเนาะสงสัย เพราะว่าอัน